เอาเลยครับวันที่รอคอยมาแล้วก็คือ Skibidi Toilet อี พี ของเอ่อต้นสตูดิโอนั่นแหละก็ได้ออกมาแล้วนะ เราไปดูกันว่า <laughs> ว่ามีอะไร ไปกดเข้าไปเลย นะ ครั้งแรกกับเป็นไง โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากเกงฟังชัด ก็ อะไรนะ Skibidi Toilet แล้วคณะแบบยังไง มันคือฐาน Skibidi แบบ ใช่ไหมทุกคน แล้วอย่างของไททันคล็อกแมน แต่เพื่อนผมมันเรียกว่าไททันคล็อกแมน ตามใจท่านกับใจ มันดูทัศน์ที่โตมากเลย นะจ๊ะ ใช่ไหมครับ รับเร็วมากจ้ะ เดี๋ยว ท่านหายไปหายตามครับ ไอ้เชี่ยจะฆ่ากูไม่ได้เลย ไม่ต้องไอ้เชี่ยมาไปแบบซูเปอร์วินว่ะ ไอ้เชี่ยมาอย่างแบบซูเปอร์วิน โคตรเท่ ฮะอย่าบอกนะว่าตัวนี้ใครอ่ะ โอ้ย ลาดยูแมน โอ้ชีวิตหาย ไอไอเลยนะ มันไม่ค่อยสบายใจเลยออกเสียงเพลงเลย โอ้โหแม่งแบบโคตรเท่เลย แบบ แบบที่ เอ๊ะมีเวลาด้วยทำไมวะจะบอกแล้วว่าเดี๋ยวเปลี่ยนได้เบิดเอ้าเป็นฐานทัพอะไรวะ ฮะอุ้ยเชี่ย ตัวอะไรวะ มันเหมือนโอ้ Skibidi ผีเหรอ โคตรน่ากลัวใครรู้ชื่อก็บอกด้วยนะใต้คอมเมนต์ โอ้ชิบหายไม่โคตรน่ากลัว เรียกว่าอย่างกับซุปเปอร์พังแมนเลย โอ้ชิบหายมามาดู ดูกะหักอยู่ ไททันสปีกแมนที่ถอดลำโพงอะไรไปหมดแล้ว อะไรวะทำไมตอนนั้นกูเห็นตอนแรกๆยังซ่อมไม่เสร็จเอ้ายังซ่อมไม่เสร็จแล้วมา ไอ้เชี่ยเอาแล้วมาตก ยังซ่อมไม่เสร็จดึงกูโดน ยัดปากให้ ต้องเสียงอะไร แต่ยังซ่อมไม่เสร็จแล้วสปีกเกอร์แมนออกมา โดนทีโมดอีกแล้ว ชีวิตหายตกมาตายแล้วน่ะ เอาไม่เชื่อแสดงแสดงแสดงว่าตายเอา คงติด มันหยุดเวลาเอา ยังไม่ตาย เชี่ย ถามเรื่องอะไรวะ ต้องรีบแล้วมีเวลาอีก เออ เราเชื่อดูแชทไฟล์นะ เพื่อฐานทัพอะไรไว้จากไหนคือว่ามันดีมากเลย ยังไม่ได้ออกมาเลยนะหลาย part เลย ออกมาแค่ part สักสาม part นี่แหละแล้วก็ เขาโดนเออ เออตัวอะไรนะแม่เหล็กสกิลดี้กับมอเตอร์ก็คือ ไทเอนซิทอร์เรต ก็คือแม่เหล็กก็อยู่สิ แล้วก็โดนไททันที่คาเมล่ามันแบบ เอาเออทุบ แกน นี่นะเออ ทุบเสร็จเรียบร้อยหมดเวลา แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ไททันสไปเดอร์แมนคือทอร์นะซ่อมไม่เสร็จในช่วงเที่ยง แล้วก็ผมคุณชอบตัวอะไรก็ตอบมาด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้เห็นผมเลยเห็นในที่ผมนะก็แต่ ก็คือรูปไททันสไปเดอร์แมนแต่พอ ใครเห็นว่าเป็นผู้หญิงแบบขาวเนี่ย ผมสั้นๆก็พี่ผมนะครับชื่อว่าน้ำทิพย์แต่ละสองนะ ลูกพี่ผมใช่ไหมเพราะผมมาทำช่องใหม่แล้วก็ ช่องนี้นี่แหละบอกด้วยว่าชอบตัวอะไรผม เหมือนเลยครับสไปเดอร์แมนนะ ให้บอกให้ผมจะตั้งอย่างนี้แล้วก็จะเปลี่ยนรูป ตัวชายใหม่แล้วเนี่ย โอ้ยก็ตอบไม่ออกเลย ใช้วิธีเดิม มันจะใต้แบบโอ้เชี่ยจะบอกกันว่า ว่าอะไร ว่า อือหือดิว
Oh, such a wonderful beast.
ไททันดิว นี่นะเจ้าหมูเจ้านาย
I think I just found my favorite toy.
ผมก็คิดว่าออก นะว่าเขาว่าเขาพูดอะไรแต่จะพัด
What is it?
อะไรก็ไม่ได้นะเพราะ คือ เขาพูดผมไม่รู้เลยนะเขาพูดอะไร
Don't worry. I expected your failure.
ว่า แปลมาให้ผมด้วยนะ
Our achievement in this battle
เขาพูดว่าอะไรก็ไม่รู้เลย
was taking control over their devices.
คุณอย่าเขียนภาษาอังกฤษแล้ว ผม
Now they believe the emergency message was sent from an ally.
มันจะมี คำว่าแปล อยู่ผมก็อยากกดแปลนะครับ
This will make it much easier for the next step.
กดแปลแล้วผมก็ อย่าอ่านนะ มันก็ได้นะแต่ผมอ่านอังกฤษไม่เป็น จบแล้วกันโนเชียแล้วมากด ก็จบนะครับบ๊ายบายบัดสวัสดี